มึงแล้วมันจะเก็บออกไงเทคอออกอ่ะ
อืม อยู่กูก็เป็นคนเข้าไปเก็บเอง มึงก็ล่อตีนไปแค่นั้นแหละ <coughs> กระสุนเหลือเท่าไหร่วะไอ้
ของข้างครัว
เออ
กูเหลือสองพันนัด
สองพันเลยเหรอ
เออ
ได้อยู่แหละ <coughs> ซ่อมของ ว่าปืนก็ยังไม่ต้องซ่อม
ไปถอดแหวนไหมเนี่ยไม่รู้นะ เอานี่ไง
กูร้องบนนะ
เฮ้ย อันมา
เอ้ย มีมอนป่วยปะ ยาหมดหรอวะ
ล้างมือด้วยนะครับ
ยาหมดจริงด้วย เอ้า แบบพร้อม ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลหนึ่งเอามาทำเพี้ยเลย
โยนใส่หมดเลยไง
อืม อืมอ่ามึงมึงมีปะ คอบบินเพิ่ม damage เหรอปะ
ฮะ เออให้คงไม่มีนี่หว่า
เอาไหมเอากี่ตัว นี่สี่ดาวเนี่ย
เอามาสัก เอามาสักตัวหนึ่ง
อืมมีตัวเดียวพอดีเอาไปเลย จ่ายไปแล้วนั่นใน อยู่ข้างล่างอ่ะ
เท่านั้น อีกตัวหนึ่งอ่ะถึงมีตัวอยู่นี่หว่า โอเค
สบู่ด้วย
ต่อคะเก่งมาก
สบู่ดีมาก
เก่งมากนะ
หมดหรือยังวะ โอเคหมดละ ไอ้มึงมาไม่ไหนกูบูทให้
เนี่ย
อะไรวะ อ๋อ รับไปตา
เอ้ยอะไรเนี่ย ยิงผิด
อ่ะ
ยิงผิดไปเนี่ยเฮ้ยม้ามันตัวใหญ่ยังไง
อ่ะ มากูมาบอสไง
ตัวของใครอ่ะ
มาบอสไงมึงขี่ลูกน้องไม่ใช่เหรอ มึงขี่ที่ออกจากไข่ใช่ไหมของกูมันคือบอส
เออ บอสกู บอสกูผสมพันธุ์อยู่ ไม่เห็นบัฟเหรอ อ๋อได้ละ
อือหือ ต้องไปตรงเอาไปเราจะไปทำต้นกัน ตัวมันใหญ่เหลือเกิน แต่มันดูดีๆไหมของกูว่ากูใส่เซนอลอดไปเหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ยเฮียโดน นายยุบเร็วไหม <laughs> ยุบอย่างเร็ว
เออยุบเร็ววะ
อ่าขาพันเลยมึง เย็นลูกน้องเราก็ยุบเร็วเหมือนกันว่าหายไปหมดเลยนะ เมื่อคืนกูกูไม่กูไม่ค่อยยิงกูอาศัยแบบขับวนๆเอาให้ดาบมันแทง อืมเอามาลุงเงียม ครึ่งหลอดแล้วเว้ยครึ่งหลอดแล้วเว้ย
ยุบไวยังวะ
เอามาลุงเงียม ใส่ตัวปั้นทั้งหมดที่กูมีอ่ะใส่ไป <laughs> ได้มาเดินทำไมเดินนิ่งกันนะมาใครวะออกมากูเอง ไม่อยู่ข้าว เฮ้ยลบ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  ไอ้เหี้ย โอ้ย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  โอ้ยเหี้ยแม่งเล็งเล็งแต่อะไรแต่กูเนี่ย ว้ากูกูล่วง ต้องเปลี่ยนชุดต้องเปลี่ยนชุดไอ้ตัดมึงไปหรือไม่ต้อง ฮะ
นะ
จะจะเปลี่ยนชุดเอาสัตว์มึงลงป่ะหรือว่าไง
อะไรนะ มา อ๋อเออว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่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 น่าทันว่ะ
เปลี่ยนดิแล้วเอาเอาเอาไปไง
นั่นดิไม่น่าทันว่ะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อุ้ยไอ้
อุ้ยหมากูตายเลย
อุ้ยเหี้ยมีตัวสำรองไหมเนี่ย
กูตายเกิดใหม่ดีกว่าไม่มี เออมีมีมีสำรอง แต่ก็น่าอยู่ตรงดงมันแหละ
อยู่กูรอให้กูรอให้ ไอ้มึงมึงดึงมึงดึงเอ็มไอ้กูออกไปใช่ไหม
ช้างช้าง
โอเค
ช้างกูตาย
ไอ้มึงมึงดึงดึงดึงไอ้กูออกไปยังมึงเอาเอามาใส่ก่อน
เพื่อกูไม่ได้ดึงกูโยนโยนใส่เฉย ไม่ช่องว่างมันเหลือเฉย
อ๋อโอเค ไม่ดึงออกไปไม่ดึงออกไปก่อนนะเอาดึงออกไปก่อนก็ได้ ไหวปะวะอุ้ยเฮีย เอ้ยดาวตกดาวตก กูรออยู่ไอ้กูรออยู่ อุ้ยโอ้โหดอกนี้เต็ม
กูขี่ม้าดำแทน
มาดามมันไม่เพิ่ม damage เอ้ไม่เป็น damage มา
เออไม่เป็น damage
ไม่เป็นไร มากูจะตายไอ้มึงดูเลือดมากูดิ
เออเห็นละ
กูขับวนเอาแล้วกัน เหี้ยท่านี้อีกไอ้สัตว์ คือมากูแตก ไอ้มากูแตกว่ะ บอสอยู่ข้างหลังไอ้ระวังมันมาแล้ว
เอ๊ะ อันไหนมันวะ
อุ้ยไอ้เหี้ย กลัวมันกลัวใครแล้วนะแถวบนไอ้
เออโอเคออกแล้วใช่ไหม
เออใช่
โอเคเดี๋ยวกูลงไปเปลี่ยนบอลก่อน
เดี๋ยวกูรอให้กูรอให้ไอ้มันมันล็อกเป้ามึงไงระวัง จังหวะนี้หลบครับจังหวะหลบดาบยังทำงานอยู่ เฮ้ยโอ้โหยี่ขี้โกงไอ้สัตว์น้ำแข็งติดตาม ยิงไม่ค่อยเข้าเลยเฮีย ไอ้กูต้องเปลี่ยนมาปะ
เฮ้ยเอาไหนวะ
จะไปยิงเขาทำเหี้ยอะไรนะมากู ก็มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก มันบั๊กไอ้มันบั๊กมันสตันมันสตันอยู่
เออแล้วแล้วมันแล้วมันขึ้นไปทำไมวะเนี่ย
<laughs> มันขึ้นมาล็อกเป้ากูไปวีเนี่ย อ่ามึงตายตัดเหลือแสนเดียวแล้วมึงแสนแปดแสน แสนหกแสนห้า แสนสี่ตาย <laughs> มึงตายไอ้เหี้ย
เอ๊ะขนาด
เมื่อวานกูสู้มันจนแบบไอ้เซโนกามันออกมาไม่ไหว
อืม
ติดบั๊กอยู่ตรงที่เกิดอ่ะ สี่มือ โอ้ตายมึงตายเรียบร้อยสวย
ช้างกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งโยนลงมาเนี่ย
อะไร
เนี่ยเดินมันเบี้ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไอ ไอตัวเนี้ยของใครไม่รู้มันคือวิญญาณเนี่ยมันตายแล้วเนี่ยมันเดินมั่วๆอยู่เนี่ย
เอาละ
เนี่ยมันคือวิญญาณด้วยไอ้มังกรออกของกูเองปะเนี่ย เนี่ยกูมันมันตายตั้งนานแล้วด้วยแต่มันคือวิญญาณมันเดินไปเดินมาอยู่ไอ้เหี้ย มาอืม ทีเดียวแหละตัวเนี้ยมึงเอาไปเลยมึงลองไปเปิดดูดิกูว่ามึงได้ stat บอสแน่ๆเลยไอ้เหี้ย กูไปลองเอาลองไปดวลกับไอ้บอสพระจันทร์บอสเต่าด้วยหนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยสบายเลย โหดชิบหาย มาเก็บไข่ไป อ้าวไข่ไหนวะนี่ไข่ นี่ข้างหลัง ไหนเราไปเปิดดิ มับ อ่ะเป็นไง
ก็ ผู้สั่งบุก ก็โอเค
ติด
ผู้สั่งบุกรุกผู้บุกรุกก็โอเคไม่ไม่ใช่อันนี้วะ
ติดไอ้นี่มาบ้างไหมไอ้อะไรวะไอ้
ไม่ใช่บอส
สแตททองอะ
ไม่ติดทองเอาติดลุงเลย
ติดลุงเออนั่นแหละลุงอะ
ทองก็แสงก็ได้
ติดติดใช่ปะ
อ่ะติดมา อืม
เออไอ้เหี้ยเอาเอามาผสมพันธุ์ของกูไหมเหี้ย
เอาดิ
แล้วเราจะย่อยรวมเป็นตัวเดียว
ผู้ตุเออเอาเปลี่ยนเพศได้ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กูทำกองทัพเซโนลอร์ดเนี่ยแหละบุก บอสตัวถัดไป
แหวนขนส่งอะไรวะเนี่ย ความจุของผู้เล่นโอ้ ได้แหวนอะไรมาเยอะแยะเลยวะ
อ่ะไปแล้ววะ
แหวนผนึกมังกรอะไรเครื่องประดับที่ลดความเสียหายธาตุมังกร
อ๋อแหวนมะเดื่อมังกร ก็คือถ้าเกิดใส่แล้วอ่ะมันจะใช้มันจะเพิ่มเอ damage ไอตัวนี้ไอเซโนลอร์ดให้เรา ตัวเราขี่อ่ะ เออไอมึงเห็นไอ training crystal ปะ
อืม
อันนั้นมันจะช่วยเพิ่มเวลมอนหนึ่งขั้นนะไหม
อันไหนวะ Training Crystal
ที่มันเป็นแบบ เออเป็นแบบ ใสๆมันน้ำแข็งแล้วมีสีทองตรงกลางอ่ะ
อืม เออเห็นละ
เออนั่นนะเพิ่มเวลมอนหนึ่งขั้น
ไปเอาผสมพันธุ์เอาอะไรออกอะ ช้างไม่จำเป็นนะออกก่อน
เดี๋ยวมึงนะไอ้เหี้ย
เออ ช้างออกก่อน
ไอ้มึงเก็บไข่ดีได้ปะกูเก็บไม่ได้ปะ พอได้ละ โอ้โห แม่งไข่มันบักใต้ดินเว้ยโคตรเหี้ยเลย
อืมไอเนี้ยไอปลามึงอะสีดาวเนี่ย
ปลาอะไรวะ
กอบลินกอบลิน
เอาเก็บไปดิ
เอ้ยเดี๋ยว
อืมกูบิวไว้หลายตัว
กูยังปากกระโห้ลงได้หมดเลยปากกระโห้เวลไปหลายตัวมากเลย
เหรอ เออ
อืม
ตีอีกรอบหนึ่งได้ใช้แน่ๆปากกระโฮมึงอะ ก็บิ้งกูพกทีละสามตัว
พังแล้ว
เดดวันเชฟ
เอาพังแล้วเอา
เอ้ย
เอาวางไว้เดี๋ยวปลาซ่อมเองห้ามเล่นงดเล่นก่อนตอนเนี้ย
ลุงเล่นอะไรพังอยู่
ของเล่นที่แจ็คซื้อให้น่ะ
อ๋อ ของขวัญ
อืม
เอ้ย นี่มันไก่ที่กักผสมไหมนี่ ไอ้กักก็น่าจะได้เล่นอีกทีนู่นแหละ วันอาทิตย์ ไอ้กลัวบอสอยู่กลัวบอสพระจันทร์ออกเลยดีกว่าไอ้
เออ
แล้วก็เดี๋ยวผสมไม่นี่แทน ซีโนรอด ฮ่าฮ่า ซีโนรอดอ้าว
หน้าตาเป็นไงวะซิโนหลอดเนี่ยพอเจอ
หน้าตาเหมือนทีเล็ก
อืมไปของกูตัวเมีย
อ๋อกูมีแต่แต่ ลุงอันหนึ่งนี่หว่ากูตัวผู้ แต่กู
โอเคพอดี
คอพับอยู่
กูโยนไว้ในเนี้ย เอาช้างออกกันเอ้ยเอามือเอาตัวพระจันทร์ออกใช่ไหมออกมาแล้วฮะ
ออกไปแล้วอืมแต่กรงมันในนี้วะกรงมันบั๊กอยู่ใต้ดินเนี่ย เก็บไข่ยาก อุ้ยไอ้เหี้ย นี่แหละ ที่กูตามหา ไอ้คุณเอมีไก่บอสด้วยวะ
บอส
ไก่บอสกลัวไก่เอาดีกว่า ไก่กักมาพักไว้
แล้วก็ค่ะ
อ่า ฮะ
ป๊า โอ้ ก็แล้วของโล ใช้ได้
นะคะลูก กำไรข้อมือ ของหนูไงลูก ของใคร
ของเด็ก
ก็ของหนูไงใครเอาให้หนู
ของ
ลาโอ้นั่นแหละ
ใช้ไม่ได้หรอ
ใช่มันใหญ่เกินไป
อืม <coughs> มาบอสติดมาก็จริงตรงนั้นแบบ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้าเลยค่ะ
เปล่าค่ะ
ก็
อ๋อ
ก็จะ เลี้ยงให้เรา
ของป้าเอง ใช่ค่ะ
ปิกาจู โอ้โห แม่งเยอะเกินกูปั้นไม่ถูกเลยเนี่ย
ลงไปข้างล่างก่อนนะ
อืมอ่าโอเค
เออ
เดี๋ยวรอในกูฟื้นกันเดี๋ยวกูลงไปผสมพันธุ์
ลงไปข้างล่างลูก
ไหนวะ
เดี๋ยวไปเตรียมตัวรับคุณแม่